I didn't want to tell you. Wanted this to be just our day. I want
It is ours.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Art Talkative กันอีกครั้งวันนี้ก็พูดถึงเกมกันนะครับ อย่างก่อนอันนี้เนี่ยผมก็ได้พูดเปรียบเทียบระหว่างเกม Cyberpunk กับเกม The Witcher ซึ่งก็พัฒนาโดยทีมเดียวกันคือ ซี ดี Projekt Red นะครับ อย่างที่เห็นในคลิปเก่าเนี่ยถ้าเกิดใครไม่ได้ดูก็ไปดูได้เนาะ ผมได้บอกว่าเออ ผมชอบ Cyberpunk ในแง่ของ gameplay แต่โดยรวมเนี่ยทั้งคุณภาพของเนื้อเรื่อง นี่ผมไม่นับว่า bug มันบรรลัยนะ เอาแค่แบบเออถ้าเกิดสมมุติว่ามันเสร็จแล้วผมคิดว่าคุณภาพของ quest กับโลกของมันเนี่ยผมคิดว่า Witcher สามยังน่าสนใจและดีกว่านะครับ Cyberpunk เนี่ย fetch quest มันเยอะกว่าเอาไว้ใช้ฟาร์มมันเนาะในขณะที่ Witcher สามเนี่ยแค่ contract ไอ้ป้ายติดโฆษณาแบบป้ายติด quest เนี่ย quest เล็กเนี่ยมันยังมีเนื้อเรื่องมันยังมี story แต่เราได้คุยกับผู้ว่าจ้างโดยตรงไม่ใช่แบบโทรศัพท์มาแล้วเราต้องไปทำภารกิจนู่นนี่นั่นเราไม่อินกับตัวละครที่เราต้องไปช่วยหรืออะไรอย่างนั้นเนาะ มันเหมือนเราเป็นแค่ ทหารรับจ้างแบบธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งอ่ะมันไม่เหมือน Witcher ที่มันก็รับจ้างเหมือนกันแต่เราได้เห็นชีวิตผู้คนด้วย แต่แน่นอนว่ามันก็มี quest ที่ดีเหมือนกันใน Cyberpunk นะครับ อย่างถ้าเกิด Witcher สามเนี่ย quest รองที่เราคนพูดถึงว่าเออมันยอดเยี่ยมอย่างเอ่อ Bloody Baron เนี่ย Cyberpunk เองก็มี quest ประมาณนั้นเช่นกันนะครับ quest ย่อยแต่สำหรับผมเนี่ย quest ย่อยผมชอบสุด ก็ตามปกคลิปนะครับนั่นคือ quest ของ Judy นั่นเองครับ Judy ผู้น่ารักหลายคนคงเคยเห็นเธอแล้วในตัวอย่างของอะไร Night City Wild สักอย่างตอนแรกเนาะที่เป็นการโชว์ gameplay ของ Brain Dance นะครับเออเธอน่ารักดีนะครับ แล้วทาง ซี ดี Projekt Red หรือว่าคนรีวิวที่ได้ pre-test เนี่ยก็บอกเออตัวละครเนี่ยจะมีบทสำคัญ และบอกว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะดูแบบโอ้โหมันดู สะเทือนใจแบบนั้นนะครับซึ่งพอจะเล่นแล้วเนี่ย มันก็ไม่ถึงกับว่าเออมันมีตัวเลือกที่แบบยากลำบากและส่งผลลัพธ์แบบเลวร้ายเหมือนกับ Bloody Baron เนาะแต่ ตัว Judy นั้น quest ของเธอโดยรวมเนี่ย มันก็เป็น moment ที่น่าจดจำที่สุดสำหรับผมในเกม Cyberpunk นะครับและ quest ของเธอตอนท้ายเนี่ยเป็น quest สรุป storyline ของเธอเนี่ยไม่มีฉากต่อสู้ด้วยซ้ำแต่ผมกลับชอบมากๆเพราะ quest เนี่ยมันจะผมซึมซับของโลกของ Cyberpunk ว่าเออโลกมันเน่าเฟะแค่ไหนอ่ะ มาจากการสนทนาระหว่างเรากับ Judy แล้วก็ดำน้ำแค่นั้นน่ะแต่สำหรับผมว่าเออเขาเล่ามาได้ดีมากๆนะครับซึ่งจะมาพูดถึงกัน ซึ่งแน่นอนว่า Judy เนี่ยก็เป็นตัวละครที่เราเจอ quest หลักตั้งแต่แรกเลยตอนที่เราทำ Braindance เพื่อไป บุกบ้านของอาราสกะนะครับเพื่อไปขโมยชิปอะไรบางอย่างไงเออเรารู้จักเธอผ่านเอเวอลินเนาะ แน่นอนว่า หลังจากจบอลาสกาเนี่ยเราโดนเคียนูรีฟมาอยู่ในหัวเนี่ย เธอ Judy ก็จะโผล่มานะ quest รองอาทีเราจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะครับแต่แน่นอน ซี ดี Projekt Red อะ Witcher อะ Witcher สาม Cyberpunk เนี่ยเกมนั้นนี้มันต้องเล่น side quest เพื่อให้เรารู้จักกับโลกมากขึ้นเพราะ side quest บาง quest เนี่ยมันดีกว่า quest หลักซะอีกนะครับ อย่างของ Judy เนี่ย อ๋อแล้วก็คลิปผมลงเนี่ยผมอัดมาแค่ route ท้ายของ Judy เท่านั้นนะครับ ส่วนที่เป็น quest ทางของ Judy นะครับ อาจจะไม่ตรงที่ผมเล่าเนาะ แน่นอนว่ามันก็สะเทือนใจช่วงแรกแหละเพราะว่าหลังจากนั้นเอเวอลินเนี่ยก็หายหัวไปเลยนะครับซึ่งก็เสียดายเหมือนกันเหมือนกับแจ็คกี้อ่ะคือแบบตัวละครที่เปิดมาน่าสนใจแต่กลับ kill off โคตรไวนะครับ เอเวอลินก็เช่นกันนะครับนี่คือ spoil เรื่องราวเลยนะ Judy เนี่ยมาคอยเราตามหาเอเวอลินซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นคนรักเก่าอะไรแบบนั้นนะครับแบบมีความสัมพันธ์ร่วมกันมาเนาะ ซึ่งแล้วก็ร่วมมือกับ Judy มาตลอดนะครับ จนเราได้รู้ว่าเอเวอลินนั้นถูก นำไปขาย แล้วก็โดนทรมานนู่นนั่นสุดท้ายเราไปเจอเนี่ยเอเวอลินก็เลยได้ว่า โทรมแล้วไงและตอนนั้นคือเราต้องการหาคนที่จะเอาชิปเนี่ยออกจากหัวเราให้ได้โดยเราไม่ตายนะครับไอชิปเคียนูรีฟเนี่ย แต่เอเวอลินนั้นก็อยู่สภาพที่แบบไม่สามารถตอบอะไรได้และต่อมาเธอก็เหมือนฆ่าตัวตายครับเพราะเหมือนเธอรับความเจ็บปวดไม่ไหวเนาะแน่นอน Judy ก็แบบเสียใจมากนะครับทำให้เธอเนี่ย เหมือนแค้นพวก Tiger Claw หรือแบบที่ทำงานที่ Cloud อะไรแบบนั้นนะครับ ซึ่ง quest นี้ก็มีทั้งหลายแบบนะครับว่าเราจะไปถล่ม Cloud แม่งเลยนะครับข้อตกลงข้อตกลงอะไรช่างแม่งหรือว่า เราจะทำการตกลงดีๆโดยไม่มีฉากต่อสู้ไม่มีการแบบนองเลือดซึ่งเราว่า Judy อาจจะไม่พอใจก็ได้ เพราะเอาจริงอ่ะสำหรับผมอะ Judy เนี่ยเธอไปเหมือนยังไงอะ ไม่ถึงกับว่าใสซื่อบริสุทธิ์ในโลก Night City แต่เรียกว่าเธอดูแบบ ดูเป็นตัวคนที่ดูดีที่สุดใน Night City อ่ะ เพราะว่าเธอทำมาที่ Braindance เธอเพียงแค่ทำ Braindance ซึ่งมันก็คือ วี อาร์ ดีๆนี่เองเนาะ เธอเอาข้อมูลเกี่ยวกับหนังโป๊มาใส่ใน Braindance แค่เองคือเธอแค่อยากให้ผู้คนเออมีความสุขอะไรแบบนั้นนะครับเพราะต่อมาตอนเธอเนี่ยเหมือนจะร่วมมือไปถล่มที่ Clouds เนี่ย เธอได้พัฒนา Braindance ที่แบบว่าทำให้คนใน Cloud ที่เป็นกึ่งๆโสเภณีเนี่ย ใส่ข้อมูลทักษะการต่อสู้เหมือนกับ The Matrix อะ ที่แบบใส่ I know Kung Fu มาลงแบบนั้นเลยนะครับ แน่นอน Judy ก็ไม่ชอบเท่าไหร่นะครับเพราะเธอก็ไม่อยากให้คนธรรมดากลายเป็นมือสังหารเนาะเธอก็บอกว่าถ้าภารกิจนี้จบเนี่ยเธอก็จะทำลายชิปทิ้งนะครับเนี่ย มาแสดงว่าเธอเนี่ยเหมือนเจตนาเธอเนี่ยเธอก็ไม่อยาก ให้มีการนองเลือดแบบนั้นเธอก็แค่ต้องการความยุติธรรมให้กับผู้หญิงที่โดนข่มเหงนะครับ อย่างผมเล่นสองรอบรอบแรกเป็นวีผู้ชายแล้วคนก็จะรู้ว่า Judy นั้นเป็นเลสเบี้ยน ดังนั้นเราจึงไม่สามารถอาสานสัมพันธ์กับเธอได้แต่ ถึงแม้ละคนจะเสียดายผมก็เสียดายแต่สมองคิดว่าเอ้ยมันจบสวยนะ แน่นอนผมจะยังไม่อธิบายรายละเอียดของ quest เพราะว่า เรื่องราวของ Judy เนี่ยวีหญิงกับชายจะเหมือนกันนะครับ แต่ไปว่าบทสรุปของวีผู้ชายเนี่ย นั้นผมเลือกทางเลือกแบบจากการ Tiger Claws นั่นทำให้เหมือนแบบเกิดการนองเลือดใหญ่ขึ้นไง Judy คือว่าแบบเธอคงไม่อาจอยู่ใน city ได้ต่อไปแล้วกับเมืองมันโสมมอะเนาะเธอก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะจะออกจากเมืองนี้ไปโดยทิ้งอพาร์ตเมนต์ของเธอให้เรานะครับคือเป็นบ้านให้เราอยู่เลย และเหมือนเป็นการจากกันฉันเพื่อนอะเพื่อนแท้แบบนั้นนะครับเพราะเหมือน Judy เธอก็ไม่เหลือใครอะ เรื่องของชอบก็คือความใส่ใจในรายละเอียดไงพอเธอจากไปแล้วจริงๆก็ไม่จากไปหรอกเพราะถ้าเกิดเรากลับไปอพาร์ตเมนต์เนี่ย Judy ก็รออยู่นะครับแต่ในแชทเนี่ย เธอจะส่งรูปภาพการท่องเที่ยวของเธอทุกครั้งว่าเออเธอไปเที่ยวที่ไหนมาบ้างในนอก Night City ซึ่งผมรู้สึกว่าเออมัน เรียกว่าไงอ่ะอิ่มเอมหัวใจอ่ะ ที่แบบเราอาจจะไม่ได้แบบมีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวแต่เธอก็เหมือนแบบ เป็นเพื่อนรักของเราอ่ะ ผมรู้สึกเออมันกินใจมากอันนี้ก็ส่งวีผู้ชายเนาะอ่ะมาถึงวีผู้หญิงบ้างถ้าเป็นวีผู้หญิงก็สามารถสานสัมพันธ์กับเธอได้ต้องเป็นหญิงหญิงแท้เลยนะ ที่แบบไม่ต้องไปเติมแต่งใส่เสียงผู้ชายหรืออวัยวะเพศชายเลย พอมาถึงสุดท้ายของ quest เนี่ยในการเล่นครั้งที่สองเนี่ยผมเลือกคุยกับ Tiger Claw ดีๆแบบนั้นนะครับซึ่งทำให้ตัว Judy เนี่ยไม่พอใจเท่าไหร่แต่โชคดีผมไม่เลือกรับเงินจากเขา ไอคนของ Tiger Claw เนี่ยแหละนั่นทำให้เกิดรู้สุดท้ายได้นะครับน่าจะนะก็คือ Judy เนี่ยเรียกเราให้ไปเจอตอนเย็นนะครับเราก็เดี๋ยวว่าเธอเนี่ยอยู่ในชุดนักดำน้ำแล้ว ดูเหมือน Judy เนี่ยกำลังพัฒนา Braindance แบบที่เหมือนแบบ จิตใจสองคนเชื่อมต่อกันนะครับ เหมือนเป็นการ synchro แบบนั้นเนาะในการดำน้ำร่วมกันด้วยเพราะ Braindance เนี่ยเหมือนจะทำให้อุณหภูมิร่างกายมันสูงเนาะ เกิดก็เลยใช้การดำน้ำนะครับ ซึ่งดูเหมือนจะเป็นการเหมือนแบบเออดำน้ำดูโรแมนติกธรรมดาธรรมดาเนาะแต่มันไม่ใช่นะครับ ที่ที่อยู่ใต้น้ำเนี่ยมันเคยเป็นหมู่บ้านมาก่อนที่โดนจม จากเขื่อนนะครับ และเราก็รับรู้อีกว่าที่นี่คือบ้านเกิดของ Judy และระหว่างทางเธอเล่าเนี่ยด้วยความที่มัน synchro ต่อกันเนี่ยมันทำให้ตัวคอนวีเราเนี่ยได้ยินเสียงเหมือนเป็นความทรงจำในสมัยเด็กของ Judy นะครับเออมันทำให้รู้สึกว่ามันสะเทือนใจที่แบบ Judy กับเมืองเล่นของเธอเนี่ยสุดท้ายก็แบบจมอยู่ใต้น้ำเนาะแน่นอนเธอก็เป็นหนึ่งในกลุ่มผู้รอดชีวิตนะครับ เพื่อนของเธอก็เหมือนไม่น่าจะอยู่แหละ ซึ่งในการดำน้ำเนี่ยอย่างที่บอกมันไม่ได้มีฉากต่อสู้แต่มันทำให้เราซึมซับต่อโลก ของ Cyberpunk ว่าเอ้ย มันมีจุดที่แบบมันเน่าเฟะแค่ไหนเมืองเมืองบนที่แบบโอ้โห ศิวิไลเทคโนโลยีแสงสีเสียงเนี่ยแต่ดูเมืองด้านล่างดิจมอยู่ใต้น้ำนะครับ ซึ่งมันก็จะมี quest รอให้เหมือนให้เราไปหยิบของอะไรบางอย่างเนี่ยแล้วก็คุยกับ Judy ได้ว่าเออตรงเนี้ยเธอเคยมีความสัมพันธ์อะไรกับสิ่งของนี่เอ้ยนี่มันตุ๊กตาของ เพื่อนที่เธอเคยไปแย่งเพราะว่าเธออยากให้ผู้หญิงคนนั้นมาสนใจตัวเธออะไรแบบนั้นนะครับ
This isn't yours?
Poor thing. Been here all alone for twenty years.
So it is yours.
No. It was Jenny Chapman's.
I don't have a stupid dog.
But we can look for it together. You took her doll?
As if. Hid it. I was a monster.
You hid it? W- why?
'Cause I thought only losers played with dolls. What I really wanted was for her to notice me. Ah, the days when dolls were just kids' toys and nothing else.
และสิ่งผมชอบที่สุดคือดนตรี
Want to see what's further on.
ของ ธีมของ Judy ของฉากเนี่ยมันติดหูมากปกติผมไม่ค่อยชอบดนตรีแนวพังเท่าไหร่นะครับ ผมเลยชอบดนตรีแนวแฟนตาซีของ Witcher สาม มากกว่า
Where you used to run.
และ Cyberpunk เนี่ยมันก็มีดนตรี ambient อยู่ที่แบบเออเป็นดนตรีแนวคลอกับบรรยากาศเนาะ ซึ่งช็อตดำน้ำนี่แหละรู้สึกว่ามันติดหูมากเป็นเพลงติดหูที่สุดใน
Can't imagine.
Cyberpunk นะครับสำหรับผมนะและช็อตสุดท้ายของใต้น้ำนี่ก็เป็นโบสถ์นะครับเราก็หาทางเนี่ยเข้าไปในโบสถ์แล้วปรากฏว่าตัวเราเนี่ยเหมือนหมดสติไปไงก็เนื่องจากไอตัวชิปของเคียนูรีฟนี่แหละที่ทำให้หมดสตินะครับ Judy ก็ลากเราขึ้นมาเธอก็เป็นห่วงเนาะนึกว่าเราจะมองเท่งซะแล้วนะครับ
No, didn't think about it.
เคียนูรีฟจะมาเตือนเลยว่าบอกแล้วว่าอย่าดำน้ำอะไรแบบนั้นนะครับเธอก็ชวนเราเข้ามาในกระท่อมเราก็สามารถเลือกได้ว่าจะพักในกระท่อมนี้หรือว่าจะกลับบ้านนะครับแหมก็ต้องอยู่ดิครับมันเป็นกระท่อมของญาติเธอนะครับซึ่งมันก็ค่อนข้างเก่าแล้วไฟเลยดับไงเธอก็เลยขอให้เราเนี่ยออกไปเปิดเครื่องปั่นไฟให้หน่อยและปรากฏว่ามันมีเสียงของเอเวอร์ลินเนี่ยเข้ามาในหัวเราเพราะตอนนั้นเนี่ยเรายัง synchronize กับตัว Judy อยู่นะครับพอเราเข้าไปในบ้านแล้วก็เห็นว่าเธอในห้องน้ำกับชุดชั้นในของเธอนะแล้วก็เดี๋ยวว่าเธอนั้นเหมือนยังเสียใจเรื่องเอเวอร์ลินอยู่นะครับและเธอก็เล่าถึงผลลัพธ์ของ quest ที่เราทำก่อนอันนี้นะครับว่าเออถ้าเกิดเราไปทำลายถล่มแม่งหรือว่าจะคุยกันดีหรือว่าจะยังไงก็ตามเนี่ยเธอจะเธอก็จะอธิบายผลลัพธ์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับซึ่งดูเหมือนว่าจะไม่มีดีสักอย่างนะเท่าที่เห็นนะครับผมเล่นรอบสองแต่ก็แน่นอนนะครับถ้าเกิดเป็นมีผู้หญิงเราก็นั่นแหละครับมี something ได้นะครับซึ่งฉากได้กันนะค่อนข้างนานพอสมควรนะครับเผลอๆอาจจะนานกว่าของเพนนำอีกมั้งและพอลุกขึ้นมาเนี่ยครับเราก็เจอว่า Judy นั้นเหมือนเธอก็เหมือนนั่งรับตะวันนะเนาะ
Here's your coffee. Finally. Morning.
อย่างที่บอกถ้าเกิดเล่นเป็นวีผู้ชายเนี่ยเธอก็จะบอกว่าเธอจะไปจากไนท์ซิตี้แล้วอะไรแบบนั้นนะครับแล้วเกิดเล่นวีผู้หญิงเนี่ยและมีสานสัมพันธ์กันแล้วเราก็จะเลือกเช่นกันว่าไอ้ที่สานสัมพันธ์ไปเมื่อคืนเนี่ย
Was that?
มันเป็นความสัมพันธ์แบบ one night stand ฉาบฉวยหรือว่าเอ้ยเราจะคบกันจริงๆนะครับแน่นอนผมเลือกคบกันจริงๆอะเนาะ Judy ก็เลยเหมือนแบบว่าเธอเนี่ยทำแผนพังหมดเลยเพราะเธอตั้งใจจะไปไนท์ซิตี้แต่ตอนนี้เนี่ยเออเธอมีสิ่งที่แบบว่าเออ
Thinking
ผูกมัดให้เธออยู่ไนท์ซิตี้นั่นคือตัวเราอะไรแบบนั้นนะครับแน่นอนว่าเธอก็มอบอพาร์ตเมนต์ให้เราเหมือนเดิมนะครับ
something nice.
ซึ่งนี่ก็เป็น
Unless
route จบของ Judy เท่าที่ผมเล่นตอนนี้นะครับนี่คือล่าสุดคือหลังจากจบ Judy เนี่ยผมยังทำ quest หลักในการเล่นรอบสองไม่ถึงไหนเลยนะครับแล้วนะผมจะไม่รู้ว่าในฉากจบของ route สองเนี่ยผมจะเลือกยังไงตัวผมคิดว่าผมน่าจะเลือกลุยแหลกกับโรกนะครับพอน่าจะจบดีสุดแล้วก็เริ่มมีชีวิตอยู่ต่อนะครับไม่ต้องเคลลี่มาเข้าสิงอะไรแบบนั้นเนาะก็อยากรู้กันว่าฉากจบเนี่ย Judy จะคุยกับเรานะครับแน่นอนว่าอย่า spoil กันถ้าเกิดใครเล่นจบใน route ของ Judy จนจบเกมแล้วเนาะ แต่ไปว่าโดยรวมเนี่ยในบรรดา quest เสมือน Cyberpunk ผ่านกันได้รอบแรก แล้ว ก็รอบสองมานิดหน่อยเนี่ย
Saw him get up to you all night.
มันก็มี quest หลายแบบที่คุณภาพเนาะทั้งของไอ้รถพูดได้ หรือ quest ย่อยของเคียนูรีฟที่มาสัมพันธ์กับ quest หลักด้วย แต่สำหรับผมเนี่ยนอกจากความน่ารักของ Judy เนี่ย storyline ของเธอการเรื่องของเธอเพลงประกอบเนี่ยและ quest สุดท้ายของเธอเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบมันกินใจมากๆอ่ะมันทำให้ผมรู้สึกว่านี่แหละ ซี ดี Projekt Red เนี่ยเออเนี่ย quest คุณภาพนะครับเสียดายที่เขาไม่ทำอย่างนั้น
Just gave you unlimited access to my palace.
กับ quest อื่นๆด้วยนะ ครับเพราะ Witcher สามเนี่ยมันก็มี quest ย่อยๆเนาะแต่
Whoa.
quest ย่อยมันก็ยังมี story ไงแต่ Cyberpunk เนี่ย quest ย่อยมันดู fetch quest สุดๆอ่ะมันค่อนข้างน้อยนะครับเพราะขนาด Witcher สามอะแค่ quest ช่วยเด็กคนหนึ่งจากการถูกสังหารหมู่ทั้งหมู่บ้านที่ Witcher สังหารหมู่อะถ้าเกิดเราช่วยเด็กเอาไว้แล้วเรากลับหาเด็กครั้งเนี่ยเด็กก็จะมาหาเราพร้อมกับมอบรูปภาพเกเรลกับตัวเด็กเนี่ยเนี่ยคุยแบบเนี้ยมันง่ายๆมันสั้นๆแต่มันน่ารักแล้วมัน
If it's
แล้วมันทำให้เรารู้สึกแบบกินใจอ่ะ
why don't you drop by when the urge grabs?
กับการเล่นอ่ะ อิ่มอกอิ่มใจอ่ะเสียดายที่ Cyberpunk เนี่ยมีน้อยนะครับ แล้วท่านผู้ชมคิดว่า
Don't know what to say.
quest จูดี้นั้นเป็นยังไงดีไม่ดียังไงก็เมนกันได้ครับแล้วก็
Nobody's ever done anything like
ตอนเล่นครั้งแรกเล่นผู้ชายหรือผู้หญิงตอนจีบจูดี้นะครับ
Wanna go there now?
ก็คงอกหักกันเป็นแถบเพราะตอนนั้นผมยังไม่รู้ไงยังไม่โดน spoil ว่าผู้ชายนั้นจีบจูดี้ไม่ได้นะครับ เสียดายเสียดาย
For a bit before I head back.
แต่แหละ friend zone มันก็มีข้อดีแบบของมันเนาะถ้าใครชอบอันนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
If I wasn't always on the move, you and I could spend more time together. Enjoy life.
Quality over quantity, V. Just focus on tying up all your loose ends. Then you and I are leaving this city once and for all.